สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้เมนู ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วนะครับ วันนี้ผมจะทำแบบง่ายๆเลยนะครับจะใช้ ซอสนึ่งซีอิ๊วสำเร็จรูปนะครับ ทำแบบง่ายๆ ทับทิมนึ่งซีอิ๊วเนี่ย ถือว่าเป็นอาหารเหลานะครับ แต่วันนี้ผมจะทำในครัว บ้านๆของผม ทำเสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟด้วยหม้อไฟนะครับ ร้อนๆจะได้น่าทานนะครับ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ ร้อน มาดูวิธีทำกันเลย ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊ว มีส่วนประกอบดังนี้ ก็จะมีทับทิมนะครับ1ตัวนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยบ้างด้วยนะครับ800 กรัม พริกชี้ฟ้าแดง ซอย ต้นหอมหั่นท่อน ตั้งโอ หั่นท่อน ขิง ซอยเป็นเส้น วันนี้ผมใช้นะครับ ซอสนึ่งซีอิ๊วสำเร็จรูปของโลตัสนะครับ ซองเดียวพอเลยนะครับ วันนี้จะทำแบบง่ายๆเครื่องปรุงน้อยๆ ก่อนนำปลาไปนึ่งนะครับ ผมจะโรยด้วยเกลือนะครับ ประมาณนี้นะครับ นิดหน่อย น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมจะนำปลาทับทิมลงนึ่งนาน15 นาที จับเวลา ผมก็นึ่งปลาทับทิมมาแล้วนะครับ ด้วยไฟกลางนาน15 นาที หมดเวลา เพื่อความมั่นใจนะครับ มาเช็คปลานะครับ ใช้ส้อมเสียบ โอ้โห ถ้าเสียบง่ายๆอย่างเงี้ย ปลาสุกแล้วครับ
Okay.
ต่อไป ขิงซอย ต้นหอมซอย ตั้งโอซอย พริกชี้ฟ้าแดง ซอสนึ่งซีอิ๊วสำเร็จรูป ของโลตัสนะครับที่เราเตรียมไว้ ราดลงเลย ผมจะนึ่งต่ออีก5 นาที ให้ขิง ให้ต้นหอม มีกลิ่นหอม ทับทิมนึ่งซีอิ๊วผมก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ทำง่ายๆเลยนะครับ ด้วยซอสนึ่งซีอิ๊วสำเร็จรูปของโลตัสนะครับ ใครทำอาหารไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้แล้ว ท่านจะได้ทาน ทับทิมนึ่งซีอิ๊วอาหารเรา แน่นอน กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ